สรุปผลการปฏิบัติงานของบัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์ไตรมาสที่ 3 ประจำเดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 ดังนี้ ภารกิจที่ร่วมกับสำนักงานแรงงานจังหวัดปัตตานี สำรวจความต้องการขอรับความช่วยเหลือในครัวเรือนเปราะบาง จากฐานข้อมูล TPMAP บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์พร้อมด้วยอาสาสมัครแรงงานอำเภอโคกโพธิ์ดำเนินการสำรวจความต้องการขอรับความช่วยเหลือในครัวเรือนเปราะบาง จากฐานข้อมูล TPMAP โดยอำเภอโคกโพธิ์มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 136 ราย บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์เข้าร่วมประชุมติดตามภารกิจด้านแรงงาน โดยนายสนิเหมหีม แรงงานจังหวัดปัตตานี เพื่อหารือแนวทางดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามที่คณะกรรมการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกำหนด โดยอำเภอโคกโพธิ์มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 136 ราย และรับมอบครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์จากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดปัตตานี เพื่อใช้ในการปฏิบัติงาน ณ ศูนย์แรงงานประจำอำเภอได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมทรายขาว สำนักงานแรงงานจังหวัดปัตตานี ภารกิจที่ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี โครงการส่งเสริมความปลอดภัยให้แก่เครือข่ายแรงงานนอกระบบ วันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2565 บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี จัดโครงการส่งเสริมความปลอดภัยให้แก่เครือข่ายแรงงานนอกระบบ โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 30 คน เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยให้กลุ่มแรงงานนอกระบบ และเป็นการส่งเสริมให้เกิดการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ สหกรณ์การเกษตร กรป.กลางมะปรางมันปัตตานี จำกัด ตำบลช้างให้ตก อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี ภารกิจที่ร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 23 ปัตตานี โครงการผลิตภาพแรงงานสู่ SME 4.0 บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์ร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 23 ปัตตานี ดำเนินโครงการผลิตภาพแรงงานสู่ SME 4.0 ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการฝึกอาชีพเสริม สาขาเทคนิคการเพิ่มผลิตภาพแรงงาน หลักสูตร 36 ชั่วโมง จำนวนผู้เข้าฝึก 20 คน ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนลวดรองรับถ้วยน้ำยาง บ้านปุรน ตำบลช้างให้ตก อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี ภารกิจที่ร่วมกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดปัตตานี กิจกรรมสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ประกันสังคมมาตรา 40 บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์ร่วมกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดปัตตานี กิจกรรมสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ประกันสังคมมาตรา 40 มีผู้เข้าร่วมรับฟังจำนวน 30 คน ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนลวดรองรับถ้วยน้ำยางบ้านปุรุน หมู่ที่ 3 ตำบลช้างให้ตก อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี ประกันสังคมจังหวัดปัตตานี ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประกันตนทุพพลภาพ บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์ร่วมกับประกันสังคมจังหวัดปัตตานี และเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้ประกันตน มาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ที่ทุพพลภาพในพื้นที่อำเภอโคกโพธิ์จำนวน 7 ราย ภารกิจที่ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ
ร่วมพิธีทำบุญประจำปี สรงน้ำ เปลี่ยนผ้าอังสะ พระพุทธรูปปางนาคปรก และรูปหล่อหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ประจำปี 2565 ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 หลังที่ว่าการอำเภอโคกโพธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล สร้างขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่ โดยมีนายณัฐกฤษ สิทธิโอสถ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธาน และมีนายอับดุลการีม ยีดำ นายอำเภอโคกโพธิ์ หัวหน้าส่วนราชการ ปลัดอำเภอ และประชาชนร่วมพิธี
บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์ร่วมต้อนรับพลตรีอุทิศอนันตนานนท์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า เป็นผู้แทนวปอ 64 ส่งมอบบ้านให้กับนางสาวหายาตีสลาเหมาะ ตามโครงการวปอ 64 สร้างบ้านปันสุข สนับสนุนโดยนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวปอ รุ่นที่ 64 ณ หมู่ที่ 3 บ้านส้ม ตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์เข้าร่วมประชุมสภาประชาธิปไตยตำบล เพื่อให้การบูรณาการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานในพื้นที่ สามารถเป็นเวทีสาธารณะของผู้นำในชุมชน และให้ประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น เสริมสร้างให้เกิดการมีส่วนร่วมในระดับตำบล โดยบัณฑิตแรงงานได้ประชาสัมพันธ์ภารกิจต่างๆ ของกระทรวงแรงงาน ให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบ
ท่านสามารถติดตามผลการปฏิบัติงานของบัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์ได้ตามช่องทางดังนี้